สวัสดีทุกคนวันนี้เราอยู่ที่ร้านคุณนายเชฟ ร้านเขาจะอยู่ที่ The Season Mall นะ อยู่ตรง BTS สนามเป้า ก็วันนี้จะมีเมนูมา ให้ชมกัน แล้วก็มีเรื่องที่น่าสนใจเกี่ยวกับจริงๆร้านเป็นร้านอาหารตามสั่งนะ แต่อยากให้ดูเมนูที่ผม กินในแต่ละครั้ง มันยกระดับอาหารตามสั่ง ได้ยังไงไปดูกัน เมนูแรกกะเพราหมูสับ ไข่เยี่ยวม้า มีกะเพรากรอบไปด้วย แค่นี้ก็เท่แล้ว แต่เรื่องแรกที่อยากจะพูดถึงเลยก็คือร้านเนี้ยราคาเริ่มต้นที่ 50 บาทนะถ้าเราจำไม่ผิด ซึ่งเดี๋ยวนี้ 50 บาทก็คือ ในกรุงเทพก็คือปกติ เพราะงั้นเรื่องแรกราคาไม่จำเป็นต้องแพง เราหมายถึงราคาเริ่มต้นนะไม่จำเป็นต้องแพงมาก ก็คือต้องอยู่ในระดับที่กินได้ ก่อนจะไปเมนูที่2เนี่ย เราเข้าเรื่องที่2ก่อน เมนูที่2ก็คือ นี่ข้าวต้มหมูสับ ที่เป็นก้อนๆแบบนี้เลยนะ และเป็นหมูสับจริงๆไม่ใช่หมูบด ที่เราชื่นชมก็คือเขาเนี่ยมีวัตถุดิบที่ อยู่ในเกรดที่ดีอ่ะ เกรดที่ดีกว่าปกติ แล้วก็ ใช้ให้มันถูกกับเมนูอ่ะ คือปกติเวลาเราไปตามสั่งแล้วสั่งข้าวต้มหมูสับ เราจะได้หมูสับที่มันเป็นก้อนแบบเนี้ย แต่อันเนี้ยคือเขาเตรียมหมูสับไว้สำหรับข้าวต้มเลยนะ ถ้าไม่มีเขาก็จะบอกว่าหมด ซึ่งมันดีมากๆเลย แล้วก็ประเด็นที่3ที่ทำให้ร้านเนี้ย เราถือว่ายกระดับอาหารตามสั่งก็คือเขาเนี่ยมีวัตถุดิบ เยอะมากๆนะครับ นี่ ทำให้เรามีหลายเมนูที่สามารถทำออกมาขายได้ก็คืออย่างเช่นนี่ผัดไทยหัวปีก็มีนะ แต่เราใส่เบคอนก็ไม่ได้ปกติไม่น่าจะใส่ในผัดไทย นี่ แล้วก็เรื่องที่4เขาทำเมนูที่ เหมือนจะเป็นร้านพิเศษหน่อย แต่ว่าอยู่ในร้านอาหารตามสั่งได้ก็คือพวกสปาเกตตี้ นี่ใส่เบคอนผัดซอสมาเต็มๆแบบนี้ ซึ่งเราว่าเขาก็ทำได้ โอเคเลยนะ และที่สำคัญเนี่ย เดี๋ยวพอได้เห็นเมนูถัดไปแล้วเราได้ลองเนี่ย มันคือมันดีกว่าร้านอาหารตามสั่งทั่วไปที่เรากินขึ้นมาพอสมควรเลย ซึ่งก็คือนี่ คาโบนาร่า ก็คือมีเห็ด ถึงแม้จะไม่ใช่เห็ดแบบหรูหราอะไร แล้วก็มีซอส นี่ แล้วก็มีเขาเรียกอะไรอะออริกาโน่อะไรสักอย่างหนึ่งที่เอาไว้โรย เขาโรยมาให้ด้วยนะ ซึ่งเราไม่รู้หรอกปกติว่าคาโบนาร่าเขาใส่มาหรือเปล่า และที่สำคัญเนี่ยคือทานไปมีชีสด้วยนะ คือมีแบบชีสเป็นก้อนๆ ให้รู้เลยว่าเขาใส่ชีสลงไปด้วย จานนี้ 85 บาท ถามว่าแพงไหมก็ราคาสูงนิดนึง แต่ถ้าเราไม่อยากกินแพง เราก็สามารถย้อนกลับไปดูข้อที่1ได้ ซึ่งเนี่ยแหละคือความหลากหลายและที่สำคัญเราว่าเขาทำเมนูพวกสปาเกตตี้ผัดไทยหรือไม่ก็แต่ก๋วยเตี๋ยวคั่วไก่เนี่ยออกมาได้ดีพอสมควรเลยนะสำหรับร้านนี้ เรื่องถัดมาเรื่องที่ 5 เรื่องวัตถุดิบ ที่แตกต่างกันราคาก็แตกต่างกันไปด้วย คือที่ร้านนี้เขามีวัตถุดิบหลากหลายนะเนื้อวัวปลาหมึกปลากุ้ง ทะเลเบคอน เพราะงั้นพวกทะเลเนี่ยก็จะแพงกว่า หมูซึ่ง เราคิดว่ามันโอเคมากเลยนะก็คืออะไรที่วัตถุดิบมันแพงเราก็ขายแพง กว่าเมนูที่วัตถุดิบ ถูกเหมือนร้านทั่วไปเนี่ยอาหารตามสั่งราคามันจะเท่ากันหมดแล้วบางร้านใช้วิธีในการไปลดปริมาณหรือลด คุณภาพลงนะ ซึ่งเราไม่ได้บอกนะว่าเขาลด แต่เรารู้สึกว่ามันลด โอเคแต่ร้านเนี้ยไม่ใช่ก็คือถ้าคุณอยากกินทะเลหรือกินเนื้อวัวคุณก็จ่ายแพงขึ้นแค่นั้นเองซึ่ง เรารู้สึก โอเคกว่าการที่ไปลดคุณภาพลง สุดท้าย เรื่องสุดท้ายแล้ว ก็คือการ add on หรืออะไรพิเศษของร้านเนี้ยเขาจะชัดเจนว่าคุณจะต้องจ่ายเพิ่มเท่าไหร่อย่างหมูยอเนี่ยเห็นไหมถ้าเมื่อกี้ใครอ่านป้ายก็จะบอกเลยว่าเขาก็จะบอกราคาชัดเจนแล้วเขาก็จะบอกเลยว่า เราใส่ให้ทั้งแท่งนะนี่และนี่ก็คือหมูยอคั่วพริกเกลือ ซึ่งเรื่องความชัดเจนไข่ดาวไข่เจียวเพิ่มเท่าไหร่เนี่ย เขาชัดเจนมากสำหรับร้านนี้เขาเขียนป้ายไปเลยมีคนเคยมาบอกว่าแพงเขาก็ ขอโทษด้วยครับแล้วก็เขาก็บอกทางร้านก็ ขายอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่เขาเขียนป้ายไว้แล้วนะว่าถ้าคุณเพิ่มอันเนี้ย คุณจะต้องจ่ายเท่าไหร่นะครับอย่างหมูยออย่างเงี้ยเขาก็เขียนไว้เลยว่า20 บาทอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราจำไม่ได้หรอกว่าเท่าไหร่ และพัดให้พิเศษอะไรที่ทำให้มันดูพิเศษกว่าร้านอื่นได้ทำได้ก็ทำนะครับอย่างเช่นนี่ ไข่เจียวนี่เป็นแบบกรอบแบบนี้เลยมีส่วนที่กรอบแยกมาชัดเจนแบบนี้เลยซึ่ง โอเคคุณอาจจะหาทานได้นะแต่ก็ไม่ใช่ว่าทั่วไปจะมีถูกไหมเนี่ยแหละคือความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของร้านนี้คือไข่เจียวแบบกรอบๆเลย และที่สำคัญคือ ถ้าคุณจะสั่งแบบนุ่มเขาก็ทำให้ได้นะแบบไม่เอากรอบเขาก็ทำให้ได้เนี่ยแหละครับ ความพิเศษของร้านคุณนายเชฟที่ ผมกินทุกครั้งที่ไปทำงานแถวนั้น ถ้ามีโอกาสนะหรือไม่อยากกินอย่างอื่นถ้ากินตามสั่งก็โอเคร้านนี้แหละคุณนายเชฟ